ทางด้านขวานะครับประกอบเชิญชวนเจริญศรัทธาเลยจ้ะ
สวัสดีจ้าทุกคนมือนี้พามางานวัดนะคะ
นะครับได้ยินเสียงคอยสดพูดซ้ำๆนะบ่อยๆนะครับวันนี้ผมจะชี้ทางออกผมก็บอกทางบุญนะครับเรามาปิดประตูบาปเปิดประตูบุญด้วยกันจากที่จ๋ามา
ค่ะ ของกินแบบหลาย ไปทางไหนต่อ
นั่งกับชาติ
เยี่ยมชมใจบุญบารมีหลวงพ่อ
เรามางานกาชาติ
มากราบนมัสการหลวงพ่อขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะครับจะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ
ไปเดิน พาเลาะงานวัดด้วยจ้า ผู้ใดอยู่ไกลสามารถมาได้เลยค่ะทุกคน
นะครับมาขอพรในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายมาขอพรในสิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรม
ใครอยู่ใกล้สามารถมาได้นะคะของกินเยอะมาก
หลวงพ่อท่านจะดลบันดาลให้สำเร็จนะครับขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อสำเร็จขอให้สำเร็จเหมือนชื่อของสัญลักษณ์ของท่าน
อยู่ที่วัดนา อัน วัดนาจอมเทียนเหรอ คือ
และกลับได้นอกจากกราบนมัสการหลวง
หืม
ไทยสอง
พ่อเสร็จแล้วนะครับเยี่ยมชมกองบุญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางกองบุญนะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำให้ครบทุกกองบุญนะครับท่านสะดวกทำกองบุญไหนก็ทำกองบุญได้เลยนะครับ และต่อไปจะรักษาตาโซ่รักษาตาโซ่ทำกาแฟตานี้เลยนะครับในที่ดีกว่า
ที่ตั้งแตนพอด
หืม
ก็เราบอก
สูงมันกระทายไปว่าเป็นเนาะตั้งสองเครื่อง
ขายกันสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับให้ดูกันแล้วกันเป็นอย่างไรครับ อยากสวยอยากมีเล็บงามๆมีทาเล็บสิบบาทครับมีเลือกกันหลายสีนะครับจะเอาสีไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของน้ำยาล้างเล็บนะครับกรอบรูปกระจกที่คาดผมหลากแบบหลายสีเชิญเลือกได้ตามใจครับหากว่าท่านสนใจเชิญซื้อด้านนี้แวะมาด้านนี้กันเลยสิบบาทเท่านั้นนะครับหากว่าท่านสนใจก็เชิญมาได้เลยครับ
ยางเราะยางเราะทุกคน
ไม่ต้องลังเลใจไม่ต้องคิดไม่ต้องเขิน เราดูรถกระบะสองเท้าก็ประมาณ
คนใจบุญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์วันมหาฤกษ์มหาใจนะครับงานกราบนมัสการของหลวงพ่อทางวัดของเราได้จัดการประจำปีนะครับจึงขอเชิญชวนเจริญศรัทธาทุกท่านเลยจ้ะก่อนที่จะไปเที่ยวชมมรดกต่างๆนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวชมตัวต่างๆร้านค้าร้านขายต่างๆก็ขอได้เชิญก่อนเลยนะครับมากราบนมัสการหลวงพ่อให้เป็นปฐมฤกษ์มากราบไหว้ให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับมากราบไหว้ให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาเลยจ้ะ
ไม่ไปไหว้ไหม
แล้วก็ออนไลน์ทั้งสองทางนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวนะฮะเราจะให้ศิลปินทั้งฝ่ายพระแล้วก็ฝ่ายนางทุกครั้งที่เรามาทำการแสดงที่วัดบุญกาญจนาแห่งนี้เราก็นำศิลปินทั้งฝ่ายพระ
ไปทางไหนต่อ
และก็ฝ่ายนางไปไร่รำ ขอสาธุบุญนะครับกับทุกท่านเลยจ้ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทุกคนใดก็ดีนะครับมาถึงลานบุญลานสวรรค์แล้วก็รับเข้ามาฟังจากพี่จ๋ามาร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธานะครับนำปัจจัยใส่ตู้ตั้งจิตตั้งใจขอความบารมีจากท่านนะครับขอได้สิ่งที่มีกฎหมายขอได้สิ่งที่มีศีลธรรมนะครับหลวงพ่อท่านก็จะดำเนินการให้สำเร็จนะครับเหมือนชื่อเหมือนฉายานามของท่านเลยนะครับเอาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านในจากพี่จ๋า
ไปทางไหน
นะครับคุณพี่ผู้หญิงคุณพี่ผู้ชายก็ดีนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านในเลยนะครับ แล้วต่อไปด้วยพี่จ๋ามัจฉาพาโชคมัจฉาพาโชคตักไข่ปลาการกุศลนะครับบัตรละยี่สิบบาทเบอร์ละยี่สิบบาทนะครับมีรางวัลทุกบัตรทุกเบอร์แน่นอนจ้ะพี่จ๋ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับได้นำสิ่งของมากมายมาร่วมสมทบทุนทางวัดของเราก็ขอสาธุบุญด้วยนะครับขอสาธุบุญจากคุณพี่ผู้หญิงคุณพี่ผู้ชายนะครับร่วมสมทบทุนต้นผ้าป่าลอยฟ้าขอเดชบารมีของหลวงพ่อจงปกปักรักษาคุ้มครองนะครับคุณพี่จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะครับเหมือนชื่อเหมือนฉายานามของหลวงพ่อหยิบจับอะไรของให้เป็นเงินเป็นทองก็ขอสาธุบุญด้วยนะครับ หลังจากเยี่ยมชมกองบุญเสร็จแล้วอย่าลืมแต่พี่จ๋าฝากไว้เช่นเดิมนะครับพูดซ้ำๆย้ำบ่อยๆนะครับตักไข่ปลามัจฉาป่าโชคนะครับบัตรละยี่สิบบาทเบอร์ละยี่สิบบาทแต่พี่จ๋ามีรางวัลทุกบัตรมีรางวัลทุกเบอร์ก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาอีกสักครั้งนะครับเป็นผู้หญิงคุณผู้ชายท่านคุณนายก็ดีนะครับได้ยินเสียงโฆษกที่ทางออกบอกทางบุญก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาเลยจ้ะนะครับ มากันแต่พี่จ๋าแดดร่มลมตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าสู่บรรยากาศค่ำคืนแรกของงาน นะครับงานประจำปีงานกราบนมัสการหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาเลยนะครับ
ทำไมฝั่งนี้ไฟดับอ๋อเมื่อกี้เราออกจากตรงนู้น
แล้วก็มากันเดี๋ยวพี่จ๋าดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านในนะครับดอกไม้ธูปเทียนทอง ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านในนะครับเชิญเลยจ้ะ เชิญเชิญได้ไหนเลยจ้ะพี่จ๋านะครับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านในนะครับบูชาตามกำลังศรัทธานำปัจจัยใส่ตู้ตามกำลังศรัทธานะครับจุดธูปจุดเทียนและวิหารหลวงพ่อตั้งจิตตั้งใจนะครับขอความบารมีจากท่านนะครับก่อนที่จะไปรับชมมหรสพต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยจ้ะมากราบไหว้พระให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับกราบไหว้แล้วเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาเลยจ้ะ
หืม เขาจะกินเขียดบ่ น้องย่างไปทั้งคุณเหรอเด้
ขอสาธุคุณด้วยนะครับกับคุณพี่ผู้หญิงคุณพี่ผู้ชายนะครับร่วมสมทบทุนต้นผ้าป่าลอยฟ้านะครับตอนนี้องค์พระป่าของเราก็สวยสดงดงามนะครับเพราะว่ามีสาธุชนคนใจบุญจะได้ร่วมเสียสละทุนปัจจัยนะครับตอนนี้คุณพี่เสียสละการเงินเข้านะครับการตั้งใจขอเดชบารมีหลวงพ่อจงปกปักรักษาคุ้มครองได้จากเกินไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับหลังจากทำบุญแล้วก็จะลืมอธิษฐานตั้งขามาโซ่
เอา
ขามาโซ่นะครับจากใครจาก
ได้ละบ่ นึกว่าท่านใด
นะครับบาทละยี่สิบบาทตัวละยี่สิบบาทก็ขอสาธุบุญด้วยนะครับ
ไปเดินไปเลยจ้า ของกินก็เยอะ น้องออกไปทานแล้วมั้ง
เรียนเชิญที่เราร่วมคุยกันนะครับก็ไปที่เราเป็นการรับใช้นะครับไปที่ เชิญมาเลยจ้ะ
ทางพี่ ไปเอารถออกมาเลยเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้เด้อ น้องน่ะสิ ไปเอารถละมั้ง